สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ ชวนกินอำอร่อยจัง วันนี้นะคะพี่เล็กก็จะพามากิน ผลไม้ เพราะเมื่อก่อนนะคะเขากินกันค่ะ ถ่ายสิติ๊กตอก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  มะม่วงค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวาน ลูกของแม่กาลาเกตอะค่ะเขากินนะ เราจะมากินกันเลย อืม นี่ค่ะ มากินไหม มาลองชิมกันเลยค่ะ แค่นี้เลยอันเล็กก็ถึงนึง little bit ไปกันนะ อืมอร่อยจังเลยค่ะ อืมแซ่บหลาย แซ่บหลายเจ้า อืมอร่อยมากเลยค่ะเนี่ย เยี่ยม ลูกแม่กะลาเจเกตอร่อยจัง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม แซ่บอีหลีหลายเด้อ อืมอร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงนี้ ปลูกเองเต็มเต็มค่ะจากไร่ค่ะรอเรือไม่ได้ไล่มาออกไปเป็นลอลิงค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ เยี่ยมสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม อืมที่บ้านที่ยโสก็มี มะม่วง ชมพู่แล้วก็มี กล้วย แค่นี้ค่ะสามอย่าง ทำปืนก้านกล้วย กับมากันกล้วยเล่นด้วยค่ะ แซ่บอีหลีหลาย กินไม่หมดเลยค่ะกำลังจะหมดแล้วค่ะเนี่ย กินผลไม้จะได้แข็งแรง กินผลไม้ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบกินอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ถ้าใครนะคะดูรายการพี่เอริอยู่ ถ้าดูเสร็จ ชอบดูชอบกินผลไม้อะไรนะคะ หรือชอบกินอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ ถามจริงๆเลยค่ะว่าแม่กาลเกตเนี่ยค่ะ ชอบกินมะม่วงจริงไหมคะเนี่ย ถ้าใครรู้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าจริง หรือ ไม่จริงค่ะ กินต่ออยู่นะ สำหรับวันนี้นะคะพี่อลิก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งและอย่าลืม กดไลค์มา หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ และถ้า พี่อลิมีคำถามค่ะ คือผลไม้พี่อลิที่แม่กาลเกต ชอบกินคืออะไร นะคะข้อหนึ่ง องุ่นข้อสองส สตรอเบอรี่ข้อสาม มะม่วงค่ะ และถ้าใครตอบถูกเป็นคนค่ะ คนนั้นนะคะ ก็ จะ ได้รับของรางวัลและ ต้องส่งชื่อ ทำมาทุกอย่างเหมือนคลิปอื่นนะคะถ้าคราวหน้านะคะน้องๆอยากรู้ว่าพี่เอลิ จะชวนกินอะไรอีกน้องๆก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กินให้อร่อยนะคะ กิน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 จนเลอะเลยกินให้อร่อยเด้อ จ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ